ramdom ในวันที่คุณขอจบความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกอย่างไรแล้วก็จะทำยังไงต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซีเนาะวันนี้อาจารย์ก็มีหัวข้อ ramdom มาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการทำนายต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังงานตัวตนของเขากันก่อนเลยค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุ น้ำนะคะ ราศีมีนราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกก็ได้ อัศวินถือถ้วย อืม เขาคิดหนักแหละแปดดาบ เขาก็รู้สึกยังไงหรอเขาก็มีความ รู้สึกอึดอัด รู้สึกคิดนะคะ แล้วก็รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่ คุณได้บอกเขานะคะ Justice เขารู้สึกอึดอัด เขา เขาอยากจะ ถามหาความยุติธรรมแล้วกัน Judgment Justice เขาอยากจะถามหาความยุติธรรมนะคะ ว่าทำไมคุณทำแบบนี้กับเขาล่ะ เกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกถูกมัดแบบ อะไรกันเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรกันเนี่ยสองไม้เท้า เขาเครียดเขาเครียดนะคะเขาเครียดแล้วเขาก็ เหมือน นั่นแหละมีความคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขากำลังคิดถึง ถึงสาเหตุนะคะ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ สิ่งที่เขาจะทำถัดไป แปดเอ่อหกถ้วยสิ่งที่เขาจะทำถัดไปคือหกถ้วยเขาจะง้อคุณค่ะ วันที่คุณขอจบความสัมพันธ์นะ เขาจะเริ่มง้อคุณ เขาก็กลับไปคิดนิดนึงเลยเนาะ ทุกคนแน่นอนทุกความสัมพันธ์เมื่อถูกบอกเลิกถูกปฏิเสธต้องกลับไปคิดทบทวนอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาคิดแล้วว่ามันมันไม่ยุติธรรมกับเขาเท่าไหร่ที่คุณบอกเลิกเขาเขาไม่เชื่อว่าเขาผิดนะคะแต่สุดท้ายอะสิ่งที่เขาทำคือเขาจะง้อคุณ นะเขาจะง้อคุณ อัศวินถือไม้เท้า เขาจะวางแผนทุกๆทางเขาจะพยายามทำทุกๆทางเลยแม้ว่าตอนนี้เขาจะติดงานอยู่ไกลปกติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอแต่เขาจะแบบแจ้นมาหาคุณเลยอ่ะเขาจะแจ้นเข้ามาหาคุณเลยเขาจะรีบแบบเคลียร์ทุกอย่างนะคะมาหาคุณนะคะ เขาจะเคลียร์ทุกอย่างมาหาคุณ เจ็ดไม้เท้า สู้ทุกสิ่งที่เขาทำเขาจะสู้สุดฤทธิ์ค่ะ <laughs> สู้สุดฤทธิ์ไม่ว่าจะสู้กับตัวคุณ ให้ชนะใจคุณหรือว่าสู้กับคนรอบข้างคุณเขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะสู้สุดฤทธิ์สุดใจเลย เตรียมตัว หนึ่งเหรียญ <coughs> เตรียมตัวรับของขวัญค่ะ เตรียมตัวรับของขวัญปกติอาจจะไม่ค่อยมีก็ได้นะสำหรับบางคู่บางคนนะแต่การง้อครั้งนี้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจะมาบ่อยมากนะคะ อาจจะเป็นดอกมงดอกไม้อะไรต่างๆที่คุณชอบนะคะ เตรียมตัวได้รับของขวัญเลยนะคะ The Hangman เขาจะทำตัวแบบ ติดกับคุณมากกว่าเดิมอะแทนที่จะถอยห่างอะจะทำตัวแบบ จะตื้ออะจะตื้อมากกว่าเดิมอีกนะคะ ตื้อแบบ ตื้อสุดฤทธิ์ สามไม้เท้า แอบส่องคุณตลอดเวลาว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครนะคะ แอบส่องปกติอาจจะไม่ค่อยสนใจก็ได้ แต่พอรู้ว่าจะเสียไปเนี่ยแอบส่องแอบตามแอบตื้อแอบติดมีของของขวัญง้อแบบ ง้อแบบสุดฤทธิ์อะเหมือนคนเพิ่งรู้ตัวว่าแบบ เออจะเสียของมีค่าไปนะคะ The Sun จะเข้ามาแบบเฉิดฉาย คนที่ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของเราก็จะทำพยายามทำตัวให้เข้าใจความรู้สึกของเราทำตัวให้มีความอบอุ่นทำตัวให้คุณรู้สึกว่าอยากอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าชายถือเหรียญค่ะ เขาจะพยายามทำให้คุณเหมือนกับเห็นว่า คุณคือของล้ำค่าของมีค่าที่สุดในชีวิตเขานะคะ The Magician จะมีเลขกลต่างๆ บอกเลย The Magician เขาจะพยายามเข้ามาพูดคุยกับคุณ พยายามตื้อคุณ แล้วก็มีเลขกลคาถาบางทีอาจจะไปดูหมอดูด้วยนะ เออ อาจจะไปดูหมอดูมาด้วยนะคะ The Fool จ้า เขาจะให้อิสระกับคุณ อย่างที่คุณไม่เคยได้รับก็ได้นะคะ The Fool รวมๆแล้วเมื่อคุณ ตัดความสัมพันธ์กับเขาเขาจะกลับไปคิด ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ แล้วเขาจะกลับมาง้อคุณ นะคะ กลับมาง้อคุณแล้วก็จะตื้อคุณทุกอย่างทุกทางพยายามบอกว่าเขาจะปรับเขาบอกรักคุณโอ้โหจะทำพยายามทำทุกอย่างมีของขวัญ รวมถึงตื้อไปกระทั่งคนรอบข้างคุณด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาทำ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็น ramdom สนุกๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันอาจารย์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ